สวัสดีครับผมบอมบี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเหตุที่จำเป็นต้องลบคลิปเก่าๆออกจากช่องต้องแต้งบอมบี้มิวสิกนะครับ เป็นเพราะเหตุใด วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม ไปฟังกันเลยครับ สาเหตุหลักๆนะครับที่ช่อง ต้องแต้งบอมบี้มิวสิกนะครับที่จำเป็นต้องลบคลิปออกก็เพราะว่า มันติดลิขสิทธิ์นะครับผม อย่างเช่นเพลง ภูมิแพ้ยาบ้าเพลงอิชิตันนะครับ หรือว่าจะเป็นวิธีทำที่จำเป็นต้องลบออกนั้น เพราะว่าติดลิขสิทธิ์อะ <laughs> ตอนแรกทาง YouTube เขาก็ ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ พอเพลงโกโกวาดังระเบิดระเบ้อเท่านั้นเลยครับผม YouTube เขาก็เลย เข้ามาเช็คว่า ทางช่องผิดกฎ ของทาง YouTube หรือเปล่านะครับผม ถ้าทาง YouTube เตือนบ่อยๆเข้านะครับ ก็อาจจะโดนลบช่องนะครับผม เพื่อรักษาช่องเอาไว้นั้น ขวางทางอยู่เลย เพื่อรักษาช่องเอาไว้นั้น จึงจำเป็นต้องลบคลิปที่ติดลิขสิทธิ์ออกนะครับ ทุกคนจำเพลงภูมิแพ้ยาบ้าได้ไหมครับผม ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูครับ ปิ้ง เพลงภูมิแพ้ยาบ้านั้น ประมาณ13ล้านวิวครับ และเพลงหวยของข้านั้น ประมาณ และเพลงหวยของข้านั้น ประมาณ16ล้านวิวครับผม ครับผม ผมก็เสียใจเหมือนกันนะครับ ที่คลิปที่เคยโด่งดัง ได้หายไปแล้วนะครับ คุณต้องแต้ง ก็ยังทำใจได้ ผมก็ ต้องทำใจได้เหมือนกันนะครับ อย่างน้อย มันก็ยังเป็นความทรงจำของเรานะครับผม เรายังจำมันได้เสมอครับ แล้วอีกอย่างนะครับผม ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่เรื่องของอนาคตนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนยึดติดกับอดีตนะครับผม อย่างคุณต้องแต้งเขาก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ส่วนผมก็กำลังดำเนินการ โดยที่ไม่ได้ใช้ชื่อว่าต้องแต้งบอมบี้มิวสิกแล้วนะครับ ผมจะใช้ชื่อว่าบอมบี้อินดี้นะครับผม เลยอยากให้ทุกคนนะครับ สนับสนุนผมในทางใหม่ๆของผม แล้วก้าวไปด้วยกันนะจ๊ะ ทุกคน เจิด กูคือรอเถอะวะ
มึงเฮ็ดหยัง
ซิกเบ็ดนั่นแหล้ว
ถึงโคมันสิได้กินอยู่ดอก
แม่นบ่ฮึ